สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำหอมนะคะ วันนี้จะมาบอก 5 วิธีการเตรียมตัวไปงานไทบ้านแลนด์มิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 3 วิธีที่ 1 ฟังเพลงของศิลปินทุกคนที่จะมางาน มีทั้งค่ายเซิ้งมิวสิกและ partner และศิลปินอีกมากมาย ฟังเพลงทำการบ้านรอกันได้เลย วิธีที่ 2 ชุดมางานไทบ้านแลนด์ งานไทบ้านแลนด์ต้องมีชุดไทบ้านไทบ้านกันสิ ผ้าขาวม้า หมวกฟาง เสื้อผ้าสวยๆ แต่ถ้าใครมีเสื้อผ้ากางเกงยีนสไตล์ขาดๆ ก็เอามาโชว์กันได้นะ ที่สำคัญอย่าลืมเสื้อกันหนาวกันด้วยล่ะ วิธีที่ 3 เก็บของใส่กระเป๋าเตรียมตัวมางานไทบ้านแลนด์ ใกล้ถึงวันงานแล้วรีบแพ็คของใส่กระเป๋ากันเลยสำหรับผู้หญิงอย่างเรานี่สำคัญ ของเยอะมากๆสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์บ่อยๆ ก็อย่าลืมพก power bank มากันด้วยนะ วิธีที่ 4 หาคนที่จะไปเที่ยวงานคนเดียวสำหรับใครที่มางานคนเดียวเฟี้ยวๆอย่างเรา นัดใครสักคนมาเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยจะดีกว่า ในแฟนเพจคอมเมนต์ว่ามาคนเดียวเยอะเลย หาไม่ยากหรอก วิธีที่ 5 ดูแลผิวก่อนมางาน 1 ปีนานๆทีมีแบบนี้ คนเยอะขนาดนี้ก็ต้องดูแลผิวก่อนมางานกันหน่อย แนะนำเลยนี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาซิงค์พลัสซี ชนิดผงชงทานง่ายใสไม่มีสี ช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำ แลดูอ่อนวัย คอลลาเจนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วเจอกันในงานไทบ้านแลนด์นะ